สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีครับวันนี้มาส่งงานทัวริงนะครับ ก็ สเต็ปนี้นะครับ เป็นสเต็ปขับเล่นนะครับดันโลออกทริปนะครับนี่ครับ สภาพแบบว่านะครับ ถ้าสวนเพื่อนนี่เพื่อนก็งงเหมือนกันนะครับผมนี่สเต็ปไม่น่าจะวิ่งได้นะครับนี่ครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะครับ ก็เป็นสเต็ปดันโล นั่งขับประมาณ ประมาณสัก หกร้อยเมตรนะครับผม เดี๋ยวดูไมค์กันครับผมอันนี้ไมค์เดิมรถเลยนะ เนี่ยครับยางใหญ่ๆล้อใหญ่ๆเลยนะครับ ผมขับน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลเดี๋ยวดูว่า มันมันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่นะครับผมสเต็ปแบบว่าหนักๆแบบเนี้ยรถเดิมๆหนักๆนะครับ ลงล้อสียางใหญ่ๆโตๆอ่ะครับ เขาเรียกว่าสเต็ปออกทริปโดยตรงเลยดันโลนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูครับว่านั่งขับนะครับผมไม่ใส่บังลมนะถ้าใส่มันจะวิ่งวันนี้อีกนะครับ อันนี้บังลมผมไม่ได้ใส่นะครับผม ก็เดี๋ยวดูนะครับ ว่ามันจะจี๊ดจ๊าดขนาดไหนนะครับ เป็นไงบ้างครับสเต็ปท่อเงียบๆนะครับนั่งขับนะครับประมาณหกร้อยเมตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสบายๆครับผมสเต็ปนี้นะครับ อ่าดันยาวๆได้ด้วยนะครับ อันนี้มันติดรถก่อนนะครับมันติดรถก่อนนะครับ เดี๋ยวดูขากลับกันครับผม เดี๋ยวดูขากลับครับ ติดรถครับผมติดรถรถเยอะครับ